สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับ กับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆแลงๆครับทุกๆคน บรรยากาศอยู่ที่ห้วยอยู่ที่สวนคือเก่าครับ บ่ได้คบพ้อกันโดนแล้วครับพี่น้อง ซบก็อยากแตกนะครับทุกๆคน คอก็อยากแห้งอยากแหบเจ็บคอนะครับทุกๆคน กับบรรยากาศครับ บ่ได้พ้อพี่พ้อน้องโดนแล้วบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศอยู่สวนครับทุกคน ควายกระจอบที่มากินหมากข้าวโพดครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะชมเบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ทางนี้ก็สิเป็นหญ้าหวานนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลครับ ที่เราเอามาปลูก ที่เราลงคลิปไปตอนนั้นล่ะครับทุกๆคน เราเอามาปลูกเป็นแถวนะครับ เป็นแถวยาวนะครับทุกคน ดิน ดินแถวนี้ก็สิเป็นดินแห้งนะครับทุกคน มัน มันบ่แม่นดินร่วนปนทรายครับ มัน มัน โซนปุ่นมันสิดินร่วนปนทรายครับทุกคน กล้องก็อาจสิมืดๆมัวๆแหน่เด้อครับทุกคน เนี่ย เราก็หยอดน้ำให้เป็นหลุมครับ หยอดน้ำเป็นหลุมครับ บ่ได้ใช้ระบบน้ำหยดครับทุกคน ถ้าระบบน้ำหยดมันต้องลงทุนอีกครับทุกคน แค่ปลูกชั่วครั้งชั่วคราวนะครับทุกคน ปลูกให้มันกินยามแล้งซื่อๆครับทุกคน เนี่ยครับ ปลูกให้สัตว์กินยามแล้งครับ นี่ก็เป็นหญ้าลูซี่นะครับ เนี่ย เป็นแถวครับทุกคน อันนี้เป็นต้นข้าวโพด แต่ข้าวโพดไม่ได้เยอะเหมือนปีกายนะครับ ปีกายนี่ก็สิปลูกหลายอยู่ครับทุกคน ที่พี่น้องเบิ่งคลิปก็สิเห็นอยู่ครับ ดินแปลงนี้ปีกายนี่ก็สิปลูกมัน มันแล้วก็ปลูกมะข้าวโพดตามร่องมันครับทุกคน แล้วก็ลง มันแก้วมันเทศตามคูมันครับทุกคน แต่ปีนี้บ่ได้เฮ็ดครับ ปีนี้เราบ่ปลูกมันซะครับทุกคน เนี่ยอันนี้จะเป็นกำลังแตกครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหญ้าครับ หญ้าลูซี่นะครับ หญ้าพันธุ์ลูซี่กำลังแตกครับทุกคน กำลังแตกเปี้ยน้อยๆเนี่ย กำลังแตกครับเนี่ย อันนี้เรารดน้ำครับทุกคน เราเพิ่งรดน้ำ รดได้วางอันอาทิตย์หนึ่งแล้วครับทุกคนมันก็เริ่มแตก อันแต่ตัวยาวๆนี่เราบ่ได้รดน้ำครับ เราหว่าน หว่านไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ ดิน ดินซุ่มมันก็เลยเกิด อันเนี้ยเราหว่านหญ้ามาเลยครับทุกคนเนี่ย แต่เราบ่ได้รดน้ำ แต่ก็ช่วงฝนลงเดือนสามเดือนสี่พู้นล่ะครับ มันจั่งสิแตกขึ้น แต่ในหญ้าก็บ่ตายดอกครับทุกคน สังเกตว่าเรารดน้ำมันก็เริ่มแตกครับ เนี่ย เนี่ยจะเป็นพันธุ์หญ้าลูซี่นะครับทุกคน หญ้าลูซี่กำลังเกิด นี่ครับทุกคน ทางนั้นก็จะเขียวแล้วนะครับ อาจจะย้อนแสงนะครับทุกคน ย้อนแสง ควายน้อยตัวนั้นก็จอบแต่สิมากิน กินของที่เราปลูก เนี่ยที่เรารดน้ำก็กำลังเกิดครับทุกคน ที่มันเกิดก่อนนี่ดินมันซุ่มครับ เราบ่ได้รดน้ำ เราเพิ่งมารด นี่ครับ ถ้าไหนเป็นหมากข้าวโพดกับหมากถั่วครับทุกคน ถ้านี่ก็จะเป็นมัน มันแก้วมันเทศ นี่ครับกำลังเกิด กำลังแตก ตัวที่เรารดน้ำ เนี่ยมาเบิ่งทางนี้บัดนี้ หมักถั่วเฮา หมักถั่วปี หมักถั่วพุ่ม หมักถั่วปีครับทุกคน ถั่วปีเฮาก็กำลังเป็นดอกครับ ตอนสวนนี่อยู่สวนครับทุกคน ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านปลูกต่างหากครับทุกคน อันนี้อยู่สวนครับ หมากข้าวโพดเฮาก็บ่งามส่ำอยู่บ้านดอกครับทุกคน บ่งามส่ำอยู่สวนตีนบ้านครับ เนี่ยก็สิพอได้กินล่ะครับทุกคน พอได้กินอยู่ครับ แต่ก็สิบ่พอได้ขายดอกครับทุกคน เพราะว่าเฮ็ดบ่หลายครับ กับมันบ่งามนำครับทุกคน ทางนี้ดอก ดอกหลายแรงครับทุกคนทางนี้ เนี่ย ดอกก็หลายอยู่ครับทุกคน เนี่ย เน็บหมักถั่วไปนำครับ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย หญ้าหวานอิสราเอลเหมือนเดิม นี่ครับ เขาปลูกเป็นแถวตามร่องข้าวโพดครับทุกคน ควายกระจอบจะมากิน ของที่เขาปลูก ถั่วก็หลายต้นอยู่ครับทุกคน เป็นหญ้าหวานอิสราเอลเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเขาปลูก เน็บไปมั่วซั่วครับทุกคน มองได้ว่างก็เน็บใส่ นี่ครับ บรรยากาศแดดออกแล้วครับ แดดออกช่วงแรงครับ ช่วงยามเย็นนะครับ บรรยากาศ ครึ้มมืดมือครับ พึ่งกระแดดช่วงวางแรง แดดช่วงวางแรงตะเวนจะตกดิน เนี่ยครับ ทางนี้ก็ว่าสิปลูก หว่านผักกาด ผักกาดดอก ผักบัว ผักบัว ผักหอมป้อมไปจั่งซั้นล่ะครับ พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อ นี่ครับ ดินก็ยังว่างอยู่ครับทุกคน ว่าสิปลูกเพิ่มอยู่ ว่าสิลงนั่นลงนี่เพิ่มอยู่ครับทุกคน ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งคลิป คลิปต่อไปครับ ทางนี้ก็สิเป็นมันแก้วมันเทศเฮาครับทุกคน สามสี่ สามสี่ร่องครับทุกคน สามสี่ร่องสั้น